สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ จะพาไปชมสวนทุเรียนจ้า เชิญรับชมได้เลยจ้า นี่สวนทุเรียนเฮาจ้าสวนเป็นสวนทุเรียนของป้าอ้อยจ้า นี่เฮือนของป้าอ้อย นี่จ้า ทุเรียน ทุเรียนต้นนี้จักประมาณสองปีได้จ้ะนี่ ทุเรียนต้นนี้ พามาชมสวนทุเรียนสวนผลไม้ นี่จ้ะต้นทุเรียนของเรา ต้นทุเรียนต้นนี้ประมาณสามปีจ้ะนี่ ไอ้ยอดกำลังแตกนะจ๊ะ ยอดกำลังแตก หน้าฝนยอดมันแตกดีจ้ะ ยอดกำลังพุ่งกำลังแตกใหม่ งามๆเลยจ้า นี่ต้นทุเรียนเฮา ต้นนี้ก็ประมาณสองปีจ้านี่ สวนข้างบ้านนะจ๊ะ เป็นสวนของป้าอ้อยเอง ป้าเพิ่นเฮ็ดสวนผลไม้จ้ะ ปลูกผลไม้เกือบทุกชนิด อันนี้บักนาวจ้า นี่บักนาวเฮา เหลือกินก็เก็บไปขายเนาะจ้ะ เกษตรผสมผสาน อันนี้กกบักม่วง มะนาวสามต้น นี่กกทุเรียนเฮา ทุเรียนต้นนี้ก็ประมาณ สองถึงสามปีนะจ๊ะ กำลังแตกยอดอ่อนๆจ้ะ นี่ยอดอ่อนๆเพิ่น ทุเรียนนี่เป็น พืชที่อ่า แมงไหม้มักเด้อจ้ะ แมงแมลงหลายชนิดที่มักใบเพิ่น คันบ่ฉีดยานี่ คันฉีดยาบ่ดู๋นี่ ใบบ่ยั่งจ้ะ อันนี้กกบักซีดาไอ้บักเขียบจ้ะ หรือบักน้อยนาเนาะจ้ะ นี่น้อยนาหรือเขียบ พวกนี้ก็เป็นป่าคาจ้า แต่ว่าป่าเพิ่นถางออกนะจ้ะ ป่าเพิ่นถางออกเพราะว่ามันใกล้ต้นทุเรียน หน้าฝนเพิ่นก็สิ หน่วยเน่าหลายเนาะจ้ะ นี่ นี่หน่วยนี่เพิ่นแบบใหญ่ เพี้ยก็พอเพี้ยจ้ะ ต้นนี้ก็ประมาณสองปีจ้ะ แต่ว่าต้นเพิ่นบ่สมบูรณ์ นี่ดอกพุดของเราจ้า นี่ ถูกแสงกระทบแบบขาวเลยจ้า ดอกพุดงามๆเลย เอาไว้บูชาฮ้านพระนะจ้ะ ห้อยพวงมาลัย อันนี้ก็เป็นต้นผักขาของเราจ้า ต้นผักขาบ่ค่อยได้ตัดไปขายดอกจ้ะ ส่วนมากสิเอาไว้กินเจ้าของ มีอยู่ห้าต้น กำลังแตกยอดคือกันจ้ะ ยอดอ่อนๆเลย ยอดอ่อนทอดใส่ไข่เนาะจ้ะ เอาใส่แกงหน่อไม้ เอาใส่เบิ่งทุเรียนต้นนี้ ทุเรียนต้นนี้งามแฮงจ้ะนี่ แบบสูงลำต้นแบบงามเลยจ้า ทุเรียนต้นนี้ประมาณ สามสี่ ปีจ้ะนี่ ทุเรียนต้นนี้ประมาณ สามสี่ ปี นี่จ้ะ โอ้ยลมพัดมาคือเย็นแท้น้อ งามบ่จ้ะพุ่น ห้างนกก็สางยุ่งเทิงพุ่นห้างนกเพิ่น ทุเรียนต้นนี้ก็ประมาณ สามสี่ ปีเลยจ้ะ ต้นนี้งามกว่าหมู่ เอาใส่เบิ่งไกลๆ นี่จ้ะ กว่าสิได้กินลูกเพิ่นเนาะจ้ะ กว่าสิได้กินลูก กว่าสิเพียรได้ นี่จ้ะ อู้ยแบบงาม ลำต้นก็สมบูรณ์ดีจ้ะ ฉีดยาเฮาลงทุนเนาะจ้ะ สวนเฮาเฮ็ดเฮาก็ต้องลงทุน ลงทุนก่อนกว่าสิได้ผลผลิต กว่าเฮาสิได้ผลผลิตเนาะจ้ะ เฮาก็ต้องลงทุนฉีดยา ฉีดยาเนาะจ้ะ ใส่ปุ๋ย รดน้ำเนาะจ้ะ กว่าสิได้ ป้าเพิ่นใส่สายเป็นนี่เด้อจ้ะ ป้าเพิ่นใส่สายน้ำฉีดเอาเด้อจ้ะนี่ สายน้ำสปริงเกอร์หัวน้อยๆจังซี้จ้า ต้นนี้ก็ประมาณสองปีถึงสามปีจ้ะนี่ ต้นนี้ก็งามคือกัน เอาใจใส่เลยจ้ะ ถึงจะรอด ป้าเพิ่นก็อยู่ผู้เดียว แต่ว่าป้าเพิ่นเข้าสวนทุกมื้อจ้ะ ไปเบิ่งสวนผลไม้เพิ่นนั่นแหละ นี่ก็กกกล้วยเฮาก็ปลูกแซมไปนำแล้วจ้ะ พอได้กินผล นี่ ทุเรียนต้นนี้ประมาณสองสามปีจ้ะ ปลูกไล่เลี่ยกันเลย นี่จ้ะ ก็มีต้นงามต้นบ่งามเนาะจ้ะ ช่วงนี้คือจังใบบ่ค่อยสอยปานใดจ้ะ ใบเพิ่นก็แตกใหม่เรื่อย เพราะว่าหน้าฝนเนาะจ้ะ ใบเพิ่นแตกดี เพราะว่าป้าเพิ่นช่วงนี้เพิ่นก็ป้าเพิ่นก็เข้าสวนดูเนาะจ้ะ ฉีดยา ฉีดกันแมลง มีกล้วยเฮาก็มีหลายกล้วยเด้อจ้ะ กล้วยน้ำว้า กล้วยเตี้ย กล้วยไข่จ้ะ ป้าเพิ่นปลูก อันนี้คือสวนข้างบ้าน นี่กกทุเรียนเฮา ป้าเพิ่นปลูกกกทุเรียนทั้งเบิดประมาณ สองร้อยต้นได้อยู่จ้ะ นี่ พาชมสวนพู้นงัวของเฮาจ้ะ งัวของเฮาพู้นนอนกองกันเอเหล่เพิ่นฮ้อนแดดเพิ่น หลบห่มอยู่ในป่ายางนะจ้ะนี่อ้อมไฟไว้นี่จ้ะเสือกไฟเฮา อ้อมไฟไว้บ่ให้เพิ่นออกมากินผักกินสวนอันผลไม้เฮาเนาะจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นจะออกมาทุกที กกบักส้มโอจ้ะ กกบักขามป้าเพิ่นก็ปลูกไว้ นี่บักสีดาจ้าบักสีดาป้าเพิ่นบ่ได้มีเวลาห่อเนาะจ้ะ หน่วยบักสีดาเพิ่นถือฝนเพิ่นก็สิเน่าเพิ่นก็จะเป็นนี่แบบนี้จ้ะ เพิ่นก็จะเป็น บ่งามหน่วยบ่งามเนาะจ้ะนี่ นี่ ดกอยู่เด้อจ้ะหน่วยเพิ่น หน่วยเพิ่นหลายอยู่จ้ะนี่ หน่วยเยอะอยู่แต่ว่า บ่ได้เอามาห่อมันนะจ้ะ นี่ต้นทุเรียนเฮา งามๆเลยจ้า อีก หลายปีอยู่จังสิได้เอาหน่วยเพิ่นแต่ต้นใดสมบูรณ์ก็สิปีหน้าปีฮื้อป้าเพิ่นก็จะเอาหน่วยล่ะจ้ะ นี่กกกล้วยของเฮากกบักม่วงกกบักส้มโออยู่นำกันจ้ะ เดี๋ยวออยสิพาไปเบิ่งสมาชิกในคอกของเฮานะจ้ะ นอนกองกันเอเหล่เลย ออยบ่เข้าไปเด้อจ้ะไฟสิช็อต พูน สมาชิกของเฮา จักโตอยู่นี่อยู่คอกบ้านนี่หกโตเลยจ้ะ มือออยคือสั่น หนึ่งสองสาม สี่นั่น ตัวนี้น้อยตัวน้อยสองตัวจ้ะตัวตัวตัวใหญ่สี่ ห้าหก งัวคอกบ้านเฮามีอยู่หกตัวจ้า นี่ก็เฮือนน้องออย เดี๋ยวออยสิพาไปชมสวนข้างบ้านป้าเนาะจ้ะบัดนี้ตัวนี้อยู่ข้างบ้านออย ข้างบ้านป้ากับกกทุเรียนก็งามเหมือนกันจ้ะ เพิ่นว่าสองต้น ต้นใดที่มันงามเพิ่นจะเอาลูกปีหน้าปีฮื้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นเป็ดกับไก่จ้ะไก่สามสายพันธุ์เป็ดป้าเพิ่นก็เลี้ยงไว้กินไข่นะจ้ะกับไก่ คันมีคนมาซื้อเป็ดเพิ่นก็ขายจ้า ป้าเพิ่นก็ขายคือกันคันไผมาซื้อเป็ดซื้อไก่ เพิ่นก็สั่งกิโลขายนะจ้ะแต่ว่าคันบ่มีคนมาซื้อเพิ่นก็เก็บกินไข่มันจ้ะเฮาบ่ต้องซื้อไข่เลยเฮาก็มีเฮาก็มีไข่กินเพราะว่าเฮาเลี้ยงเนาะจ้ะ แต่ว่าหัวอาหาร อันนั้นก็เปลืองแน่จ้า แต่ว่าเราก็ได้ผลผลิตกินได้กินได้กินไข่คือเก่านะจ้ะ นี่บักพร้าวเพิ่น บักพร้าวน้ำหอมเลยจ้ะนี่ต้นแบบใหญ่แบบสมบูรณ์จ้ะเบิ่งนี่ ต้นแบบงามเลย หน่วยเพิ่นเขาจะเป็นปีแรกเลยจ้ะนี่ บักพร้าวเขาจะเป็นปีแรก มันแก่แล้วตัวนั้นป้า แม่ป้าคือบ่เอาไปกิน เดี๋ยวเราไปชมสวนทุเรียนต่อเลยจ้านี่ นี่จ้ะสวนข้างบ้านป้า นี่บ้านป้านี่จ้ะ บ้านป้า นี่ก็เป็นกอไผ่ของเฮาเนาะจ้ะ ข้างบ้านป้าก็สิมีกกบัก บักอิหยังผักติ้วเนาะจ้ะ มีกล้วยกล้วยนี่เด้กล้วยกำลังเป็นเครือ กล้วยหอม กกบัก น้อยนาบักเขียบเนาะจ้ะ บักม่วงบักม่วงโศกอนันต์จ้ะ มะม่วงโศกอนันต์ ก็เป็นพวกกล้วยเลยจ้ะอันนี้คือกกหยังวะกกปาล์มบ่จ้ะกกปาล์มเลยมันกกหยังแม่ป้าเพิ่นเอามาปลูก แล้วมีผักติ้วเนาะจ้ะ มีกกหมาก กกบักนาว ผลกล้วยเฮาก็แบบใหญ่เลยจ้ะ สามสามสี่เครือ อยู่สวนข้างบ้าน บ่หลายปานใดจ้ะ นี่บ้านแม่ป้าบ้านป้าจ้า บ้านโมเดิร์น นี่ก็เป็นกกทุเรียนจ้ะ นี่ กกทุเรียนต้นใหญ่เลยจ้ะต้นแบบงาม ต้นนี้ประมาณสี่ปีจ้ะสี่ห้าปีประมาณห้าสี่ห้าปีนี่แหละจ้ะ ต้นสมบูรณ์งามกว่าหมู่ เอาสิถ่ายใกล้ๆนี่จ้ะ ลำกกลำต้นเพิ่นแบบใหญ่ สองต้นนี้งามกว่าหมู่จ้ะเพิ่นอยู่ใกล้เรือนอยู่ อยู่หน้าบ้านนะจ้ะ นี่จ้ะ ป้าเพิ่นว่าประมาณปีหน้าปีฮื้อก็สิเอาลูกละจ้ะ สิเอาลูก เพราะต้นเพิ่นสมบูรณ์เพิ่นงามแรงนะจ้ะ เบิ่งอ้อยสิพาไปเบิ่งใกล้ๆใบเพิ่นก็แตกดีดี เบิ่งง่าเพิ่นจ้ะนี่ นี่เบิ่งลำต้นเพิ่น ป้าเพิ่นเพียรฉีดยาเด้อจ้ะห่างจากสวนบ่ได้เลย ต้องดูแลเลยเข้าสวนทุกมื้อนะจ้ะนี่ นี่ใบอ่อนๆยอดเพิ่นแตกใหม่ ใบเหลื่อมยุบๆเลยจ้ะ ป่าเพิ่น สูงสิซ้ำเฮือสูงสิท่วมเฮือนละจ้ะ ขนาดว่า สี่ปีห้าปีนะจ้ะนี่ ต้นนี่ มื้อนี้เราก็บ่มีหยังมากมายจ้าอ้อยพามาชมสวน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครอบครัวคนทำฟาร์มในด้วยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่จ้า